ค่ะสวัสดีค่ะมื้อนี้ มาบ้านมากินตำบักหุ่งกับยายแดงเด้อจ้ะนี่ มาเดี๋ยวมากินนำกันอืม ยายยายขยับมานั่งไม้ ยายขยับมาทางไม้เด้อนี่มันบ่ถนัด
โอ้ แบ่งวัน
อืมมาเด้อ มีส้มผักน้ำจ้าส้มผัก แล้วก็ ไก่ทอด แล้วก็ติ๊บข้าวจ้าข้าวน้ำเอาเอาข้าวบ่ อืมอืม เอา กินส้มผักนำกันพี่น้อง ได้บ่ เส้นยาวโพดอ่ะ อืม เดี๋ยวเปลี่ยนทางก่อน อืม ไม่กินกันจ้าบ่เห็น
โอ้ยเอาไปเลย
หืมเป็นหยัง เอาไปโลด เอาเขาบ่ อ่ะเดี๋ยว อ้าว จ้ามากินน้ำกันจ้า กินไก่น้ำ กินไม่ไหวแล้วยายแดง อืม นี่จ้ะ เหนียวนุ่ม กินกับผักกระถินจ้ะ ตำบักหุ่ง อืม อืม ปาไว้นี่ก่อน กับส้มผักบ้านเฮา เผ็ดบ่ เส้นเหนียวนุ่มบ่เพื่อน อืม กินบ่เบิดจักเทื่อมันยาวโพด อืม ผักกระถินไปเก็บว่างหันจ้ะ ยายเผ็ดแล้ว ยายเผ็ดแล้ว มันเส้นยาวโพดผู้สูงอายุกินไม่ได้เด้อเนี่ย เส้นยาว เอ้า ยาวทั้งยาวทั้งเหนียว อันนี้ อืม ทั้งยาวทั้งเหนียว อืม มีหมดน้ำ มีหมดแดงน้ำ ทางหลังมันแดด อืม อ่า อืมเส้นยาวข้างยาวแน่ เก็บมาสดๆเลยจ้ะมาเด้อมากินน้ำกันเด้อ ส้ม ส้มผักแบบบ้านเฮาเลยจ้ะ ไก่ทอดน้ำ อากาศเย็นพี่น้องต้องกินของแซ่บๆ อืม เส้นยาวเป็นกิโลบุ่น ได้บ่ย่า ใกล้บ่
อืม
บ่เอา ผักสวนครัวรั้วกินได้พี่น้อง อันนี้จะเป็นผักกาดเขียวปีพี่น้อง โอ้ยพี่น้องว่าหัน <coughs> น้ำเพิ่นลงหลอดลม โอ้ยหมดขาด น้ำลงลงหลอดลมพี่น้องน้ำนี่ อืม โอ้ยหมดหลายหลาย น้ำส้มตำลงหลอดลมพี่น้อง <coughs> อืม อืม อ่ะ ค่ะ เดี๋ยวจะคลิปนี้ยายจอยก็ขอจบแค่นี้ก่อนเด้อจ้าเด้อหันกินว่าสุภาพก็ขอโทษขออภัยด้วยเด้อจ้าเพื่อนๆค่ะคันมักคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้ยายจอยเด้อจ้า กดเป็นกำลังใจให้เด้อจ้า <coughs> ค่ะอ่านคลิปนี้ก็ขอขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะสวัสดีค่ะ